Minecraft แต่คุณเป็นคนควบคุมแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าคุณกดไลค์แรงโน้มถ่วงของโลกก็จะมากขึ้น แต่ถ้าคุณกดติดตามแรงโน้มถ่วงก็จะน้อยลง โอเค เราต้องเริ่มเอาชีวิตรอดจากบนต้นไม้นี่นะ ซึ่งเรามาเกิดใน biome jungle นะเนี่ย ตัดต้นไม้กันเลยดีกว่า
หาไม้ไปสร้างบ้านเนี่ยเออ
ใช่เอาไม้ไปเอ้ยเดี๋ยวเอา
เฮ้ ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหาน้ำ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 
ใค รกดติดตามผมมา ลงน้ำลงน้ำโอ้ดีนะแถวนี้มีน้ำเนี่ยไม่งั้นตายแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
skeleton skeleton เดี๋ยวหนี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 
เออ เออเออ
เอา
เฮ้ยหนีไม่ได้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 
แล้ว หนีไม่ได้ใครกดไลค์มาเดี๋ยวต้องจัดการตายแล้วโอ้โหทุกคนใครกดไลค์มาเนี่ยผมหนี
เออ
skeleton ไม่ทันเลยดูเพื่อนผมดีเป็นเม่นแล้วเนี่ยไปเราลงไปหาเพชรกันดีกว่าเราลงยังไงดีเนี่ยเพื่อน
หาทางยังไงดีนะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเอาแย่แล้วใครกดติดตามมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไอ้กูตามมา
ไม่ข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรา
ไม่รอดแน่อย่างนี้
โอเคครับทุกคนผมว่าผมน่าจะตายแล้วล่ะบ๊ายบาย